โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล มา วันนี้มีกาชาใหม่เข้ามาฮะ ไม่ใช่วันนี้อ่ะ2 วันที่แล้ว โอเค มาดูหน่อยว่า เปิดไปเท่าไหร่ละ โอเค เปิดไปแล้ว32 โล เจ๋ง ไป วาร์ป10แรก let's go เชียไม่ออก skip ไงวะ โอเค ไป อีก10 โล ไม่เฉียดคำว่าออก <laughs> ไป10 โล ไม่ออก อุ้ย โอเค ได้แล้วได้แล้วได้ ไปโลหนึ่ง ออกปะวะ โหออกเลยคือแบบสุดยอดอะ เออ ไม่ออกอะดิ อ่ะ กดแล้ววะ <laughs> หรือปุ่ม skip หมดตูด <laughs> เอ๊ะหมดเละ โอเค มา โลสุดท้ายแบบท้ายจริงแล้วอันนี้ ไม่ไหวแล้ว มันต้องออกโลนี้นะ ถ้าไม่ออกก็เหนื่อยมากแล้วอะ เอ้ย อ่ะ ออกไหม เฮีย <laughs> อ๋อโอเค ได้ต่อชีวิต โอ้โห82เลยจังหวะนี้ เอาเลย ได้ต่อชีวิตว่ะ <laughs> Let's go ออกแล้ว <laughs> ออกมาแล้ว82 โล โอ้โห เย้ ตึงสัตว์เลย เฮ้ย